ละโว้เป็นรัฐเอกเทศนะครับ
อืม
ย้ำนะครับ ขอย้ำ โซเชียลทั้งหลายที่ขยัน ละโว้เป็นรัฐเอกเทศไม่ใช่เมืองขึ้นตามความหมายอาณานิคมสมัยใหม่นะครับ การปกครองการเมืองในระบบเครือญาติ
ไม่อืม
สมัยโบราณ Southeast Asia เกือบหมด
เป็นเครือญาติ
มีโครงสร้างทางการเมืองด้วยระบบเครือญาติไม่ใช่ระบบเมืองขึ้น
ครับ
ระบบเมืองขึ้นน่ะเป็นรัฐชาติสมัยใหม่ เราได้มาจากยุโรปเอาความแนวคิดมาจากยุโรปแล้วมาจับยัดใจในอดีตของ Southeast Asia
แต่จริงๆไม่ใช่
Southeast Asia มันระบบเครือญาติ ส่งลูกสาวให้ไปเป็นเมียคนหนึ่งอีกอีกรัฐหนึ่ง
แต่งงาน ครับ
เพื่อจะได้ดองเป็นลูกเขยพ่อตา เป็นแม่ยายแม่ยายพ่อตาอะไรกันแล้วมันจะได้เป็นพวกเดียวกัน
อืม
เป็นลักษณะปกติทั้ง Southeast Asia เช่นเดียวกันกับเมืองละโว้ ไม่ใช่เมืองขึ้นเขมร
อืม
แต่เป็นเครือญาติสนิทเครือญาติใกล้ชิดกับเขมร
ครับ
ขอให้ย้ำนะครับอย่าไปบอกไปจับคำพูดยัดปากผมว่าเมืองไทยเป็นเมืองคำขึ้นเขมรมันไม่ใช่นะครับผมไม่เคยพูดแล้วก็ไม่เคยเขียนด้วย
อืม
เราย้ำเรื่องระบบเครือญาติมาตลอดเรื่องนี้ทั้งพูดทั้งเขียน มาตั้งแต่เป็นนักเรียนโบราณคดีคณะโบราณคดีแนวคิดนี้มาจากอาจารย์ศรีศักดิ์วัลลิโพดม
อืม
ย้ำอีกนะย้ำอีกนะครับย้ำไปย้ำมาอยู่นี่แหละ เพราะมักจะยัดเยียดเอาความคิดของตัวเองอะมาใส่ปากให้ผม
อ่า
ซึ่งผมไม่ได้เป็นผมไม่ได้ถามอะ โอเคนะเป็นเครือญาติใกล้ชิดของเขมร
อืม
อย่าบิดเบือนว่าไทยเป็นเมืองขึ้นเขมร
ไม่ใช่
นั่นเป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักจากชนชั้นนำเมื่อร้อยปีที่แล้ว
อืม
และประเทศไทยถูกสอนมาอย่างนั้นผมก็เคยเชื่ออย่างนั้นแต่เมื่อได้ความรู้จากอาจารย์ศรีศักดิ์จึงต้องเปลี่ยนความรู้เปลี่ยนความคิดและทำความเข้าใจใหม่ทั้งหมด
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การค้ากับจีนเมื่อหลังพศสองพันห้าร้อยเนี่ยมันทำให้ทั้งเขมรทั้งละโว้เนี่ยเติบโตมั่งคั่ง จากการค้ากับจีน หลังพศหนึ่งพันห้าร้อยนะครับทั้งเขมรทั้งละโว้ก็เติบโตมาด้วยกัน แต่เผอิญว่าทางตอนเลสาบคือทางทะเลสาบเขมร
อืม
เขาเป็นมหาอำนาจ แต่ละโว้ไม่ได้เป็นเมืองขึ้นละโว้เป็นเครือญาติ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นมันสืบศาสนาผีดั้งเดิมเหมือนกัน แล้วก็สืบศาสนาพราหมณ์ไอ้สืบศาสนาพราหมณ์แบบทวารบดีเหมือนกัน นับถือพระกฤษณะเช่นเดียวกันเป็นเทวราชนะครับ นี่รูปศาลพระการ เป็นภาพมาจากหอจดหมายเหตุแห่งชาตินะครับถ่ายไว้สมัยไหนเขาไม่ได้บอกเอาไว้เข้าใจว่ารัชกาลที่หกที่เจ็ดอะไรประมาณนี้มีทางรถไฟแล้วทางรถไฟอยู่ข้างหน้านี่ข้างหลังเป็นสุมทุมพุ่มไม้ต้นไม้ใหญ่โตมโหฬารศาลพระการอยู่ข้างในนะครับนี่เป็นซากศาลพระการซากศาลพระการนี่เก่าสุดนะครับรู้สึกในละโว้นี่เก่าสุดพระการเนี่ย ก็คือพระนารายณ์เพราะศาลเนี่ยมีเทวรูปพระนารายณ์ และมีศิลาจารึกเรียกวาสุเทพ
อืม
วาสุเทพคือพระนารายณ์และเป็นพ่อของพระกฤษณะ
ครับ
เพราะพระกฤษณะอวตารจากพระนารายณ์
ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นละโว้เขานับถือพระกฤษณะ พระกฤษณะคือเจ้าเมืองทวารวดีเห็นหรือยังอ่ะทีนี้
อา ใช่
ละโว้ก็คือทวารวดี
อืม
หลักฐานมันมีอย่างนี้นครปฐมไม่มีแบบนี้นะครับไอ้นี่รูปเก่ารูปเก่ารูปปรางแขกเขาเรียกปรางแขกอ่ะไม่รู้แขกที่ไหนไม่รู้อ่ะอธิบายไม่ได้เพราะเป็นภาษาปากภาษาชาวบ้านเขาชื่อจริงชื่ออะไรไม่ทราบปางแขกนี่ปางไอชาวบ้านเรียกตอนหลังนี่นะครับรูปมันคลุมเครือมากเพราะมันเก่ามากไงมาจากฟิล์มกระจกมั้งเนี่ยนะฮะของกรมศิลปากรอยู่ในหอจดหมายเหตุแห่งชาติเขาอันเนี้ยอยู่กลางเมืองนี่อยู่อยู่หน้าวังนารายณ์ราชินิเวศถัดไปนิดเดียวสี่แยกไฟแดงเนี่ยเป็นพยานยืนยันว่าบริเวณนี้เขานับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดูเป็นหลักนะฮะแล้วก็สืบศาสนาพุทธแบบทวารวดีสืบมาเรื่อยๆทีนี้ รูปสำคัญ ว่าชาวละโวกับเมืองนครวัดเนี่ยเขาเครือญาติกันนะครับรูปอันเนี้ยเห็นแล้วก็คงจะรู้กันดี เป็นรูปขบวนแห่ในพิธีกรรม จากบ้านเมืองเครือญาติสนิทของกษัตริย์กัมพูชา เป็นภาพสลักบนระเบียงปราสาทนครวัดประมาณพศหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบผมก๊อปปี้มาจากหนังสือภาษาอังกฤษหนังสือของฝรั่งชื่อมันยาว
อืม
ผมอ่านแล้วกลัวมันจะผิดอย่าไปอ่านเลยนะครับเอาเอาเอารูปมาเห็นก็แล้วกันขบวนข้างหน้าคืออันนี้
ครับ
ไอเนี้ยคือเสียมกุก
อืม
ตามจารึกนะครับอันเนี้ยคือพลโว
อ๋อ
มันต่อเนื่องกัน
ครับ
ด้านหน้าอยู่ทางด้านนี้ไอเนี่ยตามมาเรื่อยๆข้างหลังมีขบวนอีกหลายอีกหลายอีกหลายขบวนนะครับจนกระทั่งถึงสุริยวรมันที่สองนะฮะที่เรารู้จักกันในชื่อสุริยวรมัน
อืม
อ่ะ เราจะพบว่าการนุ่งผ้าไม่เหมือนกัน นี่เสียมกุกเนี่ยพวกชาวสยามเนี่ยพวกสยามก๊กนะครับ นุ่งสโลง ส่วนพวกละโวเนี่ยนุ่งขัดเขมรนุ่งแบบเขมรเป็นขอมาแหละ
อ๋อ ครับ
เพราะฉะนั้นผ้านุ่งต่างกัน
อืม
นะฮะ แต่ทั้งหมดเนี่ย ศาสตราจารย์ยอสเซเด อธิบายไว้เกือบร้อยปีมาแล้วมั้ง ว่าทั้งหมดเนี่ย เป็นกองทัพ ขี้ข้า กองทัพเชลยกองทัพเมืองขึ้น ของสุริยะวรมันที่สอง
อืม
ที่สุริยะวรมันที่สอง เกณฑ์กองทัพเชลยเนี่ย ไปช่วยรบกระจาม ทั้งหมดอยู่ในเอกสารวิชาการ
อืม
แล้วประเทศไทยก็อธิบายตามนี้มาตลอดจนกระทั่งปัจจุบันนะครับผมจะทำความเข้าใจใหม่ เพื่อสืบเนื่องจากว่าโครงสร้างการเมืองในสมัยโบราณเป็นระบบเครือญาติ
อืม
นี่เป็น ขบวนแห่ของเครือญาติใกล้ชิดกษัตริย์เขมรประเด็นของผมก็คือว่า ถ้าเป็นกองทัพเชลย แล้วจะสลักไว้หาพระแสงอะไร
เออจะให้คุณค่าทำไม ถูกไหม
มันไม่ใช่สลักโฟมนะครับ นี่หินนะครับ หินแกรนิตนะครับ ทำทำไม และกองทัพเชลยมีแค่นี้เองเลย ไปรบกระจามมันไหวเลย นี่ไม่ใช่นะครับต้องดูปราสาทนครวัดทั้งปราสาท เพราะเรื่องราวที่สลักทั้งหมดมันเป็น
โยง
พิธีกรรมเดียวกัน พิธีกรรมบนปราสาทนครวัดปราสาทนครวัดนครวัดเป็นชื่อที่คนสมัยอยุธยาเรียก แต่ชื่อจริงของปราสาทนี้คือบรมวิษณุโลก หมายถึงโลกของพระวิษณุพระวิษณุคือพระนารายณ์ ความหมายของเขาก็คือว่า สุริยะวรมันที่สองเนี่ย นับถือไวยสนบนิกายศาสนาพราหมณ์
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อสิ้นพระชนลงพระองค์ปรารถนาจะเป็นพระวิษณุ เพราะฉะนั้นก็สร้างวิมานเอาไว้ก็คือปราสาทนครวัดเมื่อสวรรคตแล้วก็จะเชิญพระขวัญน่ะมาสถิตอยู่บรมวิษณุโลกสมมติว่าเป็นพระวิษณุสถิตอยู่ที่นี่
อืม
เพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยมันคือบรมวิษณุโลกสวรรค์ครับปราสาทนครวัดทั้งหมดเนี่ยคือสวรรค์สมมติเป็นเขาพระสุเมนมีห้ายอดเห็นไหมเล่า เรื่องราวทั้งหมดเป็นเรื่องบนสวรรค์ ทั้งหมดเนี่ยเครือญาติเครือญาติ ตายไปแล้วไปอยู่ด้วยกันนี่คือขบวนแห่เกียรติยศ ไม่ใช่ขบวนขี้ข้า เพราะฉะนั้นต้องอธิบายภาพทั้งหมดเพราะมันมีทั้งรามายณะมันมีทั้งมหาภารตะเต็มไปหมดอยู่รอบนครวัดรอบปราสาท
ครับ อืม
มันเรื่องสวรรค์ทั้งนั้นเลย ขอให้เข้าใจนะครับด้านหลังเนี่ยเนี่ยกองทัพเสียมกุกเนี่ย
อืม
กำลังจะเดินไปข้างหน้าไปทางทิศนี้ทางนี้มันไปทิศตะวันตกนะครับของปราสาทนครวัด ไอ้มาไปไปตรงไหนรู้ไหมไปภาพกวนเกษียรสมุทรเพื่อเอาน้ำอมฤต
อืม
ดื่มแล้วไม่ตายเป็นอมตะ
เป็นอมตะ อืม
นี่ไง มันเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องสวรรค์ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นคุณจะไปบอกอะไรเป็นกองทัพเฉลยศึก
อืมเป็นขี้ข้าอ่า
ใช้ไม่ได้นะครับ
ครับ
ผมไม่เห็นด้วยแค่นั้นเองอธิบายใหม่อย่างนี้
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง